เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ คำเชิญที่ยิ่งใหญ่ ข้อพระคำหลัก อิสยาห์ บทที่ห้าสิบห้าข้อที่หนึ่ง หนึ่ง โอ้ ทุกคนที่กระหาย จงมายังน้ำ และผู้ไม่มีเงิน จงมาหาซื้อและรับประทาน จงมาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนม โดยไม่ต้องเสียเงินและค่าใช้จ่าย อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่เจ็ดข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า สามสิบเจ็ด ในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันยิ่งใหญ่นั้น พระเยซูทรงยืนขึ้นและทรงประกาศว่า ถ้าใครกระหาย ให้คนนั้นมาหาเรา สามสิบแปด และให้คนที่วางใจในเราดื่ม ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น สามสิบเก้า สิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณซึ่งคนที่วางใจพระองค์จะได้รับ เพราะว่าพระวิญญาณยังไม่สถิตด้วย เพราะพระเยซูยังไม่ได้รับพระเกียรติ เนื้อหา พระเยซูทรงให้สิ่งที่หลายคนเรียกว่า คำเชิญครั้งยิ่งใหญ่ แก่ทุกคน มัทธิว บทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ยี่สิบแปด บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก ยี่สิบเก้า จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก สามสิบ ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะให้ความสงบสุขแก่ทุกคนที่เข้ามาหาพระองค์ รวมถึงท่านด้วย พระเยซูตรัสในมัทธิว บทที่หกข้อที่สามสิบเอ็ด ว่า สามสิบเอ็ด เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม ย้ำว่าท่านไม่ควรกังวลเลย พระองค์ต้องการให้ท่านมอบความกังวลทั้งหมดของท่านให้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน หนึ่งเปโตร บทที่ห้าข้อที่เจ็ด เจ็ด จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นเจ้าของท่าน ดังนั้นพระองค์จะดูแลท่าน คำถามตอนนี้คือ พระเยซูเป็นเจ้าของท่านจริงๆหรือไม่ พระองค์ทรงเป็นเจ้าของความคิดในใจของท่าน ทิศทางและจุดโฟกัสของดวงตาของท่าน และทุกสิ่งทุกอย่างของท่านหรือไม่ หากพระองค์ทรงเป็นเจ้าของท่านจริงๆ ท่านก็ไม่มีอะไรต้องกังวล อย่างไรก็ตาม หากมีบางส่วนของชีวิตท่านที่ท่านยังไม่ได้มอบให้แก่พระองค์โดยสิ้นเชิง ก็มีเหตุผลให้ต้องกังวล ครุณพ่อฝ่ายวิญญาณในองค์พระผู้เป็นเจ้าของผมได้สอนผมว่า สิ่งที่พ่อของท่านมีและเขาจะดูแลพร้อมกับท่านด้วย ถ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาและเจ้าของของท่าน พระองค์จะดูแลท่านด้วยความยินดีตลอดไป เพราะมีความยินดีอยู่มากมายที่พระหัตถ์ขวาของพระองค์ สดุดี บทที่สิบหกข้อที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ อย่างไรก็ตาม หากซาตานเป็นเจ้าของท่านและท่านทำตามประสงค์ของมัน ซาตานจะดูแลท่านด้วยการโกหกและการทรมาน เพราะนั่นคือความเชี่ยวชาญของมัน เมื่อซาตานเป็นเจ้าของคนอื่น คนคนนั้นจะต้องการสิ่งที่ผมมีเสมอ เพราะความพึงพอใจที่แท้จริงจะพบได้ในพระเจ้าเท่านั้น ซาตานไม่มีสิ่งดีๆที่จะมอบให้เขา ในขณะที่ซาตานมีทาส พระเจ้าก็มีลูกชาย และในฐานะที่เป็นลูกชายของผู้สูงสุด ทุกสิ่งก็เป็นของท่าน หนึ่งโครินธ์ บทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น อย่าให้ใครยกมนุษย์ขึ้นอวด เพราะว่าทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย วันนี้พระเจ้ากำลังส่งคำเชิญอันยิ่งใหญ่ถึงท่าน เช่นเดียวกับที่พระเยซูทรงประทานแก่ฝูงชนในวันฉลองใหญ่ในข้อพระคำหลักวันนี้ พระองค์กำลังเรียกท่านทุกคนที่กระหาย จงมายังน้ำ และผู้ไม่มีเงิน จงมาหาซื้อและรับประทาน จงมาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนม โดยไม่ต้องเสียเงินและค่าใช้จ่าย พระองค์ทรงเรียกท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม สันติสุข และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ โรม บทที่สิบสี่ข้อที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่ม แต่เป็นความชอบธรรมและสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่สามสิบข้อที่สิบเก้า สิบเก้า ข้าพเจ้าขออัญเชิญสวรรค์และโลกให้เป็นพยานต่อท่านในวันนี้ว่า ข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตาย พระพรและคำสาปแช่งไว้ต่อหน้าท่าน เพราะฉะนั้นท่านจงเลือกเอาข้างชีวิตเพื่อท่านและลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ ลูกบอลอยู่ในการควบคุมของท่านในสนามชีวิต อย่าดำเนินชีวิตด้วยความวิตกกังวล ความกลัว และความสับสน จงยอมรับคำเชิญอันยิ่งใหญ่ในการยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ เพื่อที่ท่านจะได้เพลิดเพลินกับสิ่งดีๆทั้งหมดที่พระองค์มีสำหรับลูกๆของพระองค์ เมื่อท่านเลือกชีวิต ท่านได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ไม่เพียงแต่สำหรับตัวท่านเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนรุ่นต่อๆไปด้วย ท่านที่รัก จงยอมรับคำเชิญอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ท่านเลือกชีวิตใช่ไหม ประเด็นไตร่ตรอง ท่านกำลังเลือกชีวิตด้วยความคิด คำพูด การกระทำ และการตัดสินใจของท่านหรือไม่